ต็มเลยครับ
หมัดหมัดขวาไหนชูหน่อยสิชูชูหน่อยสิหมัดนี้ใช่ไหม
ครับ ตัวตัวนี้ ครับผม
โอ้โห
เข้าเต็มเต็มเลยครับ
เต็มเต็มไอ้ดาบดำไม่ได้ยินชื่อช่องเจ็ดสีมานานแล้วนี่ไปไปไหนมา
ครับ ก็
ฮะ
ตั้งแต่อ้วกแตกครับแพ้อ้วก
แพ้ใคร
โดนเพชรมงคลถีบอ้วกแตกครับ
โอ้แล้วหยุดไปเลยเหรอ
เออ ใช่ครับ
ประชดตัวเองไปหรือเปล่าหรือไงหรือมันเจ็บเออ
ไม่ครับมัน ลดน้ำหนักแล้วมันพื้นไม่ทันพื้นตัวไม่ทันครับ
หายไปนานไหม
เท่าไหร่ไอเออครั้งนู้นมันเท่าไหร่ล่าสุดที่มาต่อยช่องเจ็ด
โอ้ตั้งแต่เขาจัดมวยอยู่ที่บุรีรัมย์ครับตั้งแต่เกียรติเพชรยังจัดอยู่ที่บุรีรัมย์ครับ
อุ้ย
โอ้สองปีอ่ะ
โควิดด้วยเหรอ
สองสามปีได้ครับ
ปีเหรอ
โควิดเหรอตั้งแต่โควิด
ครับ ครับผม ครับ
เอาแล้วหายไปทำอะไรเอา
ก็มีต่อยวันต่อยนู่นต่อยนี่บ้างครับ
อ๋อมียังมีอยู่ยังไม่หายนี่
ครับครับ ครับ
เออ
แต่ไม่แจ้งเกิดยังไม่ได้สักทีครับเพิ่งมาปลดล็อกไปนี่นะครับ
ห้ายกใช่ไหมปลดล็อกใช่ไหม
ครับผม
คิดคิดยังไงวันนี้คิดว่าจะจะชนะคะแนนหรือชนะน็อกวันนี้มันเกินคาดไหม
ก็ ไม่เกินคาดครับเพราะว่าเขาก็ชอบแลกเหมือนกันครับเพราะว่าเขาก็โดนไม่ได้เหมือนกันครับ
อ๋อคือเราก็เราก็สไตล์
ครับเขารอรอรอจังหวะเหมือนกันครับ
เราก็สไตล์เราเลยนะคือแลกเป็นแลกใช่ไหมตายเป็นตาย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
พอดีเทพีแห่งสันติภาพอยู่ที่ข้างเราอ่ะ
ครับ
โอ้โหดาบดำวันนี้ วันนี้เอาชนะน็อกยกไหนแล้วเนี่ย
ยกที่หนึ่งครับ
ยกแรกเลยเหรอลองเราไม่ได้ดู
ครับ
มีอัดฉีดไหมไฟนี้
มีจากพี่โต้กระเป๋าลิงกี้ครับสองหมื่นครับก่อนชกครับครับ
สองหมื่น กำลังกำลังสดเลยนะค่าย
ใช่ครับ
ดวงค่ายกำลังแรงนะตอนนี้นะ
กำลังมาแรงเลยครับ
เอออ่ะอยากจะขอบคุณใครอะไรบ้างครับ
ครับผมก็ขอบคุณพี่โต้แล้วก็ขอบคุณเชียร์ไก่ที่คอยสนับสนุนครับแล้วก็ขอบคุณ คนนึกไม่เป็ดครับก็ขอบคุณทุกคนที่ คอย support ครับคอยสนับสนุนครับ
ไฟหน้ามีคิวเจอใครอ่ะ
ยังไม่รู้เลยครับแล้วแต่
อ๋อยังไม่รู้ยังไม่ได้วางไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังยังพี่ดียังไม่ได้บอกว่าสลับไปต่อยสามยกอะไรยังยัง
ยังยังนะครับได้ยินมาว่าต่อยสามยกง่ายเดือนธันวาครับ
อ๋อธันวาเลยก็อาจจะต้องต่อยห้ายกก่อนอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่ใช่ครับ
โอเค
อายุเท่าไหร่นะครับดาบดำ
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ปี
ครับ
เมื่อกี้เข้าไปหาเฮียชุนป่ะ
เข้าไปครับ
เฮียชุนว่าไงบ้าง
ก็บอกให้ตั้งใจครับให้ตั้งครับ
ตั้งใจ อ่าก็ถือว่าเป็นภาคใหม่ของเราเนาะ
ใช่ครับ
เอออายุอายุจังหวัดไหนครับเนี่ย
ร้อยเอ็ดครับ
พูดภาษาอีสานพอได้ไหม
ก็ได้ครับ
พอได้อยูนอกหลานนะเอาบอกพี่น้องชาว
ได้ได้ครับ
แอลเอนะ
ครับผมก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมจะทำให้ดีทุกๆไฟครับจะเต็มที่ทุกๆไฟครับครับผมขอบคุณครับ
อ่ะเอาละครับยินดีด้วยนะเขากลับมาแล้วกลับมาแล้วดำดำ ไว เอาเท่าเจ็ดปั๊บเดียวเองครับ
อุ้ย
ไงบ้าง
ก็อื่นแล้วปกติ
อันนั้นเป็นแผลเก่าใช่ไหม
ใช่แผลเก่าแผลเก่า
เป็นไงคู่ชกเป็นไงครับ เขาหนัก
ก็ หนักเหมือนกันอะแต่ว่าเราก็ไม่ค่อย แต่ว่าเราดูอาการเรามองกรรมการก็จัดให้
เตรียมตัวมาไม่ดีเหรอ
ดีครับสองอาทิตย์
สองอาทิตย์แต่ว่าก็พลาดเองนะ
ใช่ เอาให้ยายแล้วอยู่กับยาย
ยังข้องใจเหลืออะไรไหม
อะไรนะ
ข้องใจ
ยังไม่เท่าอาวุธเลย
ยังไม่ทันออกอาวุธนะ จบง่ายไป
ใช่ เสียใจมาก
อ่ะทางทีมงานว่าไงครับ
ก็ไม่เป็นไรครับเอาใหม่
ทำไมครับนะ
ยังไม่ทันพลาดครับพลาด